ผมพลทหารณัฐวุฒิ อู่โซนทิม คืออยากจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ ผมอยู่ที่นี่สบายดี กินเป็นเวลานอนเป็นเวลา ได้รู้จักเพื่อนใหม่เยอะแยะอยู่ที่นี่ ต่างพ่อต่างแม่มาเจอกัน ถ้าจะฝากถึงทางบ้านก็คงจะฝากถึงยายกับน้องครับ ยายไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมอยู่ทางนี้ผมสบายดี น้องก็ขอจากอาการที่ผ่าตัดขามาก็ขอให้หายไวๆ อีกไม่เท่าไหร่ หลังปีใหม่ วันที่ สิบแปด มกราคมก็คงจะได้กลับบ้าน ไม่นานเกินรอครับ ได้เจอกันแน่
ผมพลทหารพลทหารสักกลินสุมา ไม่ต้องเป็นห่วง อยากให้พ่อกับแม่และยายรักษาสุขภาพด้วยเป็นห่วง อ่าผมอยู่ทางนี้ก็สบายดีครับ การฝึกก็มีหนักบ้างเบาบ้าง
กับผมพลทหารธีรพงษ์นาคนรินทร์ ให้พ่อกับแม่ดูแลสุขภาพด้วย พ่อก็กินเหล้าน้อยๆหน่อย แม่ก็กินยาเบาหวานด้วยอย่าลืม และต้าก็ กินข้าวบ้างดูแลสุขภาพด้วย ผมอยู่ทางนี้สบายดี กินอิ่มนอนหลับ ครับ
พลทหารสพลแก้วอ่วม ผมอยู่ทางนี้สบายดี ที่บ้านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คุณพ่อก็อย่ากลับดึกมาก อย่าดื่มเหล้ามากนะครับ คุณแม่รักษาสุขภาพด้วยครับ อยู่ทางนี้ผมสบายดีครับ กินอิ่มก็ฝึกใจดีทุกคนครับ
ผมพลทหารสงกรานต์ สงประภา ผม คิดถึงพ่อกับแม่ครับ คิดถึงเมียกับลูกมาก ไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้ ผมอยู่นี่สบายดีครับ
ผมพลทหารจักรพันธ์รุ่นปอ ฝากถึงพ่อกับแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงอยู่นี่สบายดี ครับ แล้วก็ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง อยู่นี่ สบายใจ กินอิ่มนอนอุ่น แล้วก็ ไว้เจอกันวันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับรักพ่อกับแม่มากจุ๊บจุ๊บ
พลทหารสุปกรณ์เก้ารัฐ คิดถึงพ่อคิดถึงแม่มากครับ อยู่ทางนี้ผมสบายดีกินอิ่มนอนอุ่น ขอให้พ่อแม่ดูแลสุขภาพมากๆครับ
ครับผมพลทหารจักริดเสมอวงทิพย์ผมอยู่ทางนี้สบายดีครับพ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ ไอ้ ไม่ต้องเป็นห่วงครับกลับบ้านไป ผมจะเป็นคนดีของพ่อกับแม่ตลอดไปครับ
สวัสดีครับ กับผมพลทหารสถาพรมูลมาวันนี้ต้องสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ พ่อกับแม่ไม่ต้องมาเยี่ยมก็ได้ เดี๋ยวให้ดาวมาแล้วเดี๋ยวให้ดาวโทรหาเองเดี๋ยวต้องโทรหาเองนะครับวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน มีการให้เยี่ยมญาติแล้ว ยังไงเดี๋ยวคุยกันอีกทีนะครับ
สวัสดีครับกับผมพลทหารอภิรักษ์จิตเจริญ ฝากความคิดถึงถึงทางบ้านครับ เป็นยังไงบ้างครับพ่อแม่พี่แคทน้องกัมปูสบายดีไหมครับ ไม่ต้องห่วงผมนะครับผมสบายดี ช่วงนี้ขายของดีไหมครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ
ผมพลทหารมานพบุรี แล้วลูกเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่า โตยังเดินได้หรือยัง คิดถึงลูกมากนะอยู่ทางนี้ สบายดี ไม่ต้องเป็นห่วง
กับผมพลทหารบารมีภูสวัสดิ์คิดถึงมากครับ มามีไม่ต้องเป็นห่วงครับ ฝากบอกจุ๊บแจงว่าคิดถึง รอด้วย
ผมพลทหารวัชระพลแก้วคิดถึงพ่อเรืองกับแม่นองและน้องอึ่งนะครับดูแลสุขภาพด้วยผมอยู่ทางนี้สบายดี ผู้ฝึกและครูฝึก ใจดีทุกคน รักและคิดถึงลุงนะครับ
ผมพลทหารพิสารก้อนคำ เป็นไงครับ คนทางบ้าน ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับผมอยู่ทางนี้สบายดีอีกไม่นานนะผมก็จะกลับแล้วครับ
สวัสดีครับผมพลทหารวิรเชษฐ์ติระครับ ผมถึงทางบ้านและครอบครัวทุกคนครับ ผมอยู่ทางนี้จะตั้งใจฝึก ทหาร อย่างเต็มที่ครับ
กับผมพลทหารธวัชชัยคงอินครับพ่อแม่สบายดีหรือเปล่า ผมรักพ่อแม่นะครับ ผมจะตั้งใจฝึกตามที่พ่อแม่ขอครับ
กับผมพลทหารอดิศรเวสกุลผมอยู่ทางนี้ผม สบายดีไม่ต้องเป็นห่วงผมครับ
กับผมพลทหารพงเพชรอินเลิศไม่ต้องเป็นห่วงผมครับผมสบายดีครับ คิดถึงทุกคนครับ
ผมพลทหารอนุพัฒน์วเกศร คิดถึงทางบ้านมากครับ อยู่ทางนี้สบายดีไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ผมพลทหารภูเบศพันบูคิดถึงบ้านมากครับและคิดถึงแม่ด้วยครับ กับผมพลทหารจิรวัฒน์จงเหอยู่ทางนี้สบายดีครับคิดถึงคนที่บ้านมากนะครับ
ผมพลทหารชนทีมนแก้ว อยู่ทางนี้ผมสบายดีครับ คิดถึงทางบ้านและลูก และแม่ด้วยครับ
กับผมพลทหารธนพลชัยยนต์ ผมรักแม่มากนะครับผม ผมจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับ
ผมพลทหารโกเมนบุญนวล ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่สบายดีครับไม่ต้องเป็นห่วงครับคิดถึงทุกคนนะครับ
ผมพลทหารเดสันก้อนเปงอยู่ทางนี้สบายดีครับคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงแอมครับ กับผมพลทหารนราธรอ่อนดีอยู่นี้ผมสบายดีครับที่นี่สอนอะไรให้ผมเยอะ เดี๋ยวเราจะได้เจอกันครับ
ผมพลทหารเสกสรรอิสระ อยู่ทางนี้สบายดีครับ อย่าลืมมาเยี่ยมด้วยนะครับ
ผมพลทหารจิตวัฒนาเสียสอิน ขอฝากความคิดถึงหาแม่ครับ
กับผมพลทหารวีรพงษ์ค้าขายอยู่ทางนี้สบายดีครับขอให้พ่อกับแม่ดูแลสุขภาพด้วยครับ
กับผมพลทหารสุจินาพุ่มอินคิดถึงพ่อกับแม่นะครับแล้วก็คิดถึงพี่ด้วยครับผมอยู่ตรงนี้สบายดีไม่ต้องเป็นห่วงครับ ที่นี่สอนอะไรให้ผมมากมายเลยครับ
ผมพลทหารสอนศักดิ์เยมะอยู่ทางนี้สบายดีครับ คิดถึงทุกคนทางบ้านนะครับ
ผมพลทหารจิรวัฒน์จันแดงแม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับผมอยู่ทางนี้สบายดีครับ
กับผมพลทหารเรือพงษ์สิงห์คำ พ่อแม่ไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงครับผมแข็งแรงสบายดีครับสู้ครับ
ผมพลทหารสมานกาวิเศษผมรักพ่อรักแม่นะครับสวัสดีครับ
กับผมพลทหารอภิชาติเขินเพชร ผมอยู่ทางนี้สบายดีครับไม่ต้องเป็นห่วง
ผมพลทหารจตุรงค์นาวงศ์ ผมอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงผมผมสบายดีแข็งแรงดีครับ
ผมพลทหารเรืองศักดิ์สืบหม้อ เป็นห่วงและคิดถึงนะครับ
กับผมพลทหารสันติบุญเนตรก็คิดถึงคนทางบ้านครับรวมทั้งคิดถึงแฟนด้วย ก็อีกสองเดือนเจอกันครับหวังว่าคงจะรอได้
ผมพลทหารนิกรเตชนันท์อยู่ทางนี้สบายดีครับพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ผมพลทหารพนุพงศ์ที่เขียวอยู่ทางนี้สบายดีครับไม่ต้องเป็นห่วง ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
กับผมพลทหารสันตินสารอยู่ทางนี้สบายดีครับทางบ้านขอให้ดูแลสุขภาพดีนะครับ
กับผมพลทหารบรรจงเป็นกันพ่อแม่อยู่ที่บ้านขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ผมพลทหารนพดลสุขแก้ว พ่อแม่รักพ่อแม่มากนะครับรักฝนด้วยนะครับ
ผมพลทหารวิสิตเลิศล้ำ ผมคิดถึงทางบ้านมากนะครับขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ผมพลทหารอิทธิพลเจริญคุณคิดถึงเมียมากเลยครับ
ผมพลทหารจตุพลชุ่มทิพย์ผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับ
กับผมพลทหารปีหงบ่อปามอยู่ทางนี้สบายดีครับขอให้พ่อแม่มีความสุขครับ
ผมพลทหารนิวุจีราอยู่ทางนี้สบายดีครับพ่อกับแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณครับ
ผมพลทหารบุญชัยคลาชีพ อยู่ทางนี้คิดถึงบ้านมากเลยครับ
ผมพลทหารเฉลิมพลสิงห์รัก อยู่ทางนี้สบายดีครับรักแม่นะครับ
ผมพลทหารธนิตนิยศ อยู่ทางนี้สบายดีครับรักพ่อแม่ครับ
ผมพลทหารวิรชัยเจงสวะ อยู่ทางนี้คิดถึงบ้านมากนะครับแต่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ
ผมพลทหารนฤทธิ์งามเลิศ อยู่นี่สบายดีครับคิดถึงที่บ้านมากลูกด้วย
ผมพลทหารพงษ์นาทีศรีนวงศ์สบายดีครับคิดถึงบ้านครับ
ผมพลทหารชนะอนันตะ รักพ่อครับรักแม่ครับคิดถึงมากครับ
ผมพลทหารสุภสิทธิ์ติดวัง ผมคิดถึงบ้านมากครับ ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับสบายดีครับ
ผมพลทหารจิตรกรใจกิน คิดถึงแฟนมากครับ กลับบ้านไปจะไม่เที่ยวแล้วครับ
ผมพลทหารเสรีรักษ์คงทิมอยู่ที่นี่สบายดีครับที่บ้านก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมพลทหารมกราธนจนอยู่ที่นี่สบายดีครับรักพ่อรักแม่ครับ
ผมพลทหารอภิชาติสุวรรณอยู่ทางนี้สบายดีครับคิดถึงทุกคนนะครับ
ผมพลทหารชัดชายชาวจันทร์ รักพ่อรักแม่มากนะครับแม่ดูแลสุขภาพด้วยครับ อีกสองปีคงได้ไปดูแลพ่อแม่แล้วครับ
กับผมพลทหารพิพัฒน์สุขสวัสดิ์ คิดถึงทุกคนนะครับ มาหาผมวันที่ยี่สิบสี่ด้วยนะครับ
ผมพลทหารสมรักคุณกล้า คิดถึงแม่นะครับอยู่กับข้าวฝีมือแม่นะครับ
ผมพลทหารที่เลยโคทองคิดถึงทุกคนที่กำลังรออยู่นะครับ อยู่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงอีกไม่นานจะรีบกลับไปหาครับ
ผมพลทหารอนุภาพรันดาวคิดถึงแม่นะครับและทุกคนที่อยู่ทางบ้าน อย่าลืมมาเที่ยวหานะครับ
นะครับผมพลทหารสมัครใจคำอยู่ทางนี้สบายดีครับรักพ่อแม่รักเมียครับ
กับผมพลทหารคมกิจนาชัย คิดถึงพ่อคิดถึงแม่นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงผมอยู่ทางเนี้ยสบายดีครับ
กับผมพลทหารเกิดร่างวง อยู่ที่นี่สบายดีครับ พ่อแม่ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
กับผมพลทหารอัครเดชจันมูล อยู่ทางนี้สบายดีครับ คิดถึงพ่อและคิดถึงแม่ครับ
ผมพลทหารจักริชนะศักดิ์ คิดถึงแม่นะครับ พ่อด้วยครับ ดูแลน้องด้วยนะครับ เป็นห่วง
ครับพี่น้องด้วยสิครับ
ยี่สิบ
เดียวเดียวเอาไปเลยไปเลยไปเลยเอาไปไปเอาเร็วเดียวเดียวเล็กน้อย อย่าห้ามเดินนะเดินจะเท้าตาย